อธิบดีกรมทางหลวงชนบทพร้อมด้วยรองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทตรวจติดตามการดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีก่อนเปิดใช้งานฝั่งขาออกกรุงเทพอย่างเป็นทางการวันที่ 20 มิถุนายน 2568 นี้ นายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทพร้อมด้วยนายยงยุทธเพ็งเมืองรองอธิบดีกรมทางหลวงชนบทด้านดำเนินงานลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินโครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ฝั่งขาออกกรุงเทพถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีเพื่อตรวจสอบความพร้อมของงานก่อสร้างก่อนเปิดให้ประชาชนใช้อย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 นี้โอกาสนี้มีนางสาวหทัยรัตน์มณีเทศวิศวกรโยธาเชี่ยวชาญสำนักก่อสร้างทางและคณะร่วมลงพื้นที่โดยมีนายพุทธิพงษ์หารีรัตนวัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มโครงสร้างพิเศษพร้อมด้วยนายวิชัยยูผู้อำนวยการกลุ่มควบคุมการก่อสร้างที่ 3 นายธนโชติเรืองประภาวุฒิวิศวกรโยธาชำนาญการสำนักก่อสร้างสะพานเป็นผู้นำเสนอรายละเอียดและนำลงพื้นที่ณบริเวณพื้นที่โครงการก่อสร้างจังหวัดนนทบุรีในการนี้อธิบดีและรองอธิบดีได้รับฟังการรายงานรายละเอียดงานก่อสร้างพร้อมเดินตรวจสอบความพร้อมของผิวทางงานทาสีตีเส้นการติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างและอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบนสายทางโดยได้กำชับให้ดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดการก่อสร้างให้เป็นไปตามรูปแบบและมาตรฐานที่กำหนดไว้อย่างครบถ้วนพร้อมทั้งเร่งเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนส่งมอบให้ประชาชนใช้อย่างเป็นทางการซึ่งจะทำให้ประชาชนผู้ใช้เส้นทางสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับโครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีเป็นโครงการก่อสร้างที่ครอบคลุมพื้นที่ระหว่างแขวงตลิ่งชันเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครกับตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเป็นสะพานเหล็กขนาด2ช่องจราจรต่อทิศทางไปกลับกว้าง 8.50 เมตรความยาวช่วงสะพานอยู่ระหว่าง 30-60 เมตรฝั่งขาเข้ามีความยาว 2.10 กิโลเมตรส่วนในฝั่งขาออกมีความยาว 1.90 กิโลเมตรซึ่งที่ผ่านมากรมทางหลวงชนบทได้ทำการเปิดใช้งานในฝั่งขาเข้ากรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา